โอเคตอนนี้ทุกคน ก็ออกจากห้องผ่าตัดแล้ว สภาพเหมือนบาร์บี้มากยาสลบไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลย ก็คือแบบว่า แต่อันนี้ก็คือจะจำอะไรไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแกะ ไอ้นี่ออกเราก็จะเห็นหน้าเราว่ากว่านี้โอเคเจอกันตอนล้างแผล
โล่งเลย อันนี้คือแผล
이거 뗄 때 아픈데?
ตอนแกะเทปอาจจะเจ็บนิดนึงเพราะมันติดผม
มันติดผมนะคะ เจ็บนะ
크림이 많이 아파해가지고.
ติดผมก็เจ็บ อย่างนี้
ครั้งหน้ามาฉีดหน้าผากจะสวยเลยเนาะ
จ้ะ
เพราะตรงนี้แบบ
ขมับด้วยค่ะ
ตรงนี้เหมือนหล่อใหม่
ถ้ามันพันผ้าไว้แอนว่าน้องไหวแหละ แต่เขาจะพันไว้ไหม เจ็บ
พัน
โอเค
เขาจะพันประมาณ
이거 뗄 때 아파 요.
3 วัน
อ๋อแล้วก็
ประมาณ3 วัน
โอเคทุกคน ตอนนี้ก็สู้ชีวิตมาก ก็จะพยายามมา อัดให้ได้มากที่สุดเนาะ ตอนนี้ดิมก็กลับมาที่โรงแรมแล้วนะ ก็ได้ยามา ยาที่เกาหลีก็จะเป็นเม็ดๆแบบเนี้ย 1ซองฉีดได้เลยเนาะ ก็ อันนี้ก็เริ่มดีขึ้นละ แต่ก็จมูกนี่ก็คือยังไหลอยู่อีกประมาณ 2-3 วันเนาะ ก็มีบนหัวที่ทำเอนโดไทแล้วก็ตา อีกเนาะ อาการตอนนี้โดยรวมก็คือ ไม่มีอะไร รำคาญแค่น้ำตาไหลตลอดเวลาแค่นั้น แล้วก็ ตอนที่เราปรึกษา consult เนี่ย เราได้ปรึกษา consult เฉยๆ แต่กับคุณหมอเจ้าของโรงพยาบาลคุณหมอชินเนี่ย ทางโรงพยาบาลเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายเนาะ แต่ก็ได้ผ่ากับเจ้าของโรงพยาบาล แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย ดี มันต้องออกมาดีแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ชอบนะ ดูจากคร่าวๆแล้วก็คือแบบแผลสวยมาก แล้วก็เดี๋ยวคงต้องรอยุบบวมหลังจากนี้ก็ต้องดูแลตัวเองเนาะ เพราะโรงพยาบาลอยู่ใกล้ก็คือเดินไป ใช้แสงลดบวมใดๆ แล้วก็จะตัดไหมเนี่ยหลายที่มาก เพราะดีมเนี่ยมีตา จมูก แล้วก็มีเอนโดไทข้างบนทั้งหมดเลย มีแม็กอยู่บนหัว ใช้กระดูกหลังหู แล้วก็กระดูกในจมูกเราเอง ก็ทำเยอะก็จะรู้สึกบวมนิดนึง ตอนนี้ยังไม่ได้บวมมาก เพราะวันนี้เป็นวัน ที่2 วันแรกหลังจากการผ่าตัดเนาะ ก็คือ เขาบอกว่าอีก 2-3 วันเนี่ยหน้านี่ก็จะบวมเป็นปูดเลย เดี๋ยวก็จะถ่าย before after มาให้ดูกันว่าหน้าเราเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็เป็น วันอาทิตย์ ก็เป็นวันที่3 ตอนนี้ก็น่าจะเป็นวันที่บวม มากๆ ตอนนี้รู้สึกเหมือนหน้าแบบจะระเบิดออกมาเลย มีการตึงๆที่ตาที่จมูกที่คางแล้วก็หน้านิดนึง นี่ก็พยายามจะทำให้ลดบวมมากที่สุด พยายามเดินอยู่ในห้อง ก็แอบเบื่อๆนิดนึงเพราะว่าไม่ได้ค่อยได้ออกไปไหน ช่วง3วันนี้จนกว่าแบบ จะเอาผ้าที่หัวออก ที่ก็อยู่ที่ห้องเฉยๆ ก็จะน่ากลัวนิดนึงนะ โอเคไหม ทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะแบบว่า ม่วงๆนะ อ่ะ เห็นไหม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีนัดหมอ ไปเช็ค Endotine ก็คือที่หัวด้านบน ดูว่าออกได้ไหมสระผมได้หรือยัง แล้วก็ตัดรอที่ตรงใต้ตาออก เนาะ โอเคทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันตอนอาการเริ่มดีขึ้นกว่านี้เริ่มพูดได้เยอะกว่านี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นวันจันทร์ วันที่4 ก็กำลังจะไป โรงพยาบาลตอน บ่ายโมงครึ่ง เพื่อจะดูว่าเราจะได้ถอดผ้าพันหัวออกหรือเปล่า หรือได้ถอดที่ติดอยู่ใต้ตาออกหรือเปล่า ก็รู้สึกเริ่มคันๆแล้วอะ แล้วก็อยากสระผมมากแต่ไม่รู้จะได้สระวันนี้หรือเปล่า ก็จะพยายามเดินไปแต่ข้างนอกแดดร้อนมาก เดี๋ยวจะไปที่โรงพยาบาล แต่ที่โรงพยาบาลอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนล้างแผลนะ เพราะว่า เขาค่อนข้าง เคร่งนิดนึงเรื่องการถ่ายวิดีโอ โอเค โอเคทุกคนวันที่5ของการทำศัลยกรรม วันนี้ก็ยังตึงจมูกอยู่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมรู้สึกว่าคนอื่นเขาหายเร็วมากเลย แต่เรารู้สึกหายช้ามาก ก็วันนี้ก็จะไปสระผม เพราะตอนนี้ก็คือเลือดเต็มหัว ไปสระผมก็คงจะรู้สึกสบายขึ้น แค่นั้นที่จะมาอัปเดต แล้วก็ เดี๋ยวขอตัวไปสระผมก่อน เจอกัน ตอนนี้อยู่กับคนเดิมอยู่กับพี่แอนอีกแล้ว
ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สระผมมาแล้ว
이유리님, 이유리님.
สระผมมาแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้พอดีก็วันที่5เนอะ
วันที่5
ของการหลังผ่าตัด ก็วันนี้เลยพาสระผมเสร็จแล้ว แล้วก็วันนี้ก็เลยพามาถอดใต้ตาสติกเกอร์ใต้ตาค่ะ
อันนี้ออก เนาะ
ใช่
ตอนนี้เหมือนอะไรนะพี่แอนบอกว่ามันชักกี้
เหมือนชักกี้ค่ะ
I am Chucky, the killer doll, and I dig it!
เดี๋ยวถ้าเหมือนชักกี้นะจะเอารูปมาติดตรงนี้
ยังใช้การไม่ได้หน้าแต่คิดว่าประมาณ 7วันน่ะได้แล้วจ้ะ
ยังใช้กัน รอลุ้นละกันนี่พยายามจะถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆก็จะเจอพี่แอนนี่แหละอยู่อย่างทุกวันตัวติดกันทุกวัน
ใช่ค่ะ
โอเค
พากันอ้วนนะ
ได้เลยค่ะ เราคือ
เป็นไง VIP ไหมล่ะ
เออ
ก็คือพี่ปุ๊กลอกให้เองเลยไง
เอง
ไม่ต้องรอพยาบาลไปเลย
อืม
จะบอกว่ามือเบาพยาบาลด้วยค่ะ
ใช่ โอเคทุกคน ก็คืนนี้เป็นคืนที่5พรุ่งนี้เป็นคืนที่6ก่อน อีก2วันถึงจะตัดใหม่ แล้วก็ ไม่รู้สิ เราอาจจะใจร้อนมั้งเราก็ช่วงนี้เราก็เลยรู้สึกว่า ช่วงเวลาที่กว่าจะ ตัดไหมกว่าจะ ลดบวมอ่ะมันเป็นเวลาที่แบบว่าโคตรแบบลุ้นเลยอ่ะคือตอนเนี้ย ไม่รู้เลยว่าหน้าตัวเองจะออกมายังไง เข้าใจใช่ปะ ซึ่งตอนทำตาครั้งแรกอ่ะ มัน4วันอ่ะมันก็ไม่บวมแล้วอ่ะ แต่ขนาดตอนนั้นอ่ะไม่บวมนะ1เดือนอ่ะยังชั้นตายังใหญ่อยู่เลยอ่ะ แล้วเนี่ยวันที่5เราอ่ะยังม่วงแล้วใหญ่มากก็เลยไม่รู้ว่า เฮ้ยอีกกี่เดือนกว่าตาจะแบบดีขึ้นอ่ะก็เลยแบบ มันจิตตกนะเข้าใจปะ คือแบบต้องพยายามแบบทำใจแบบเข้มแข็งมากๆว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องดีเดี๋ยวมันต้องดีเดี๋ยวมันต้องดีเพราะว่าตอนที่เราปรึกษากับหมอเราก็คุยแล้วเนาะว่า มันจะออกเป็นแบบนี้ ซึ่งตอนเนี้ยถ้าทุกคนจะสังเกตหน้าดิมดิ คือบวมแบบ มันจะแตกแก้มจะแตกคางจะแตกตาจะแตกไปหมด ซึ่งอีก2วันตัดไหม เฮ้ยจะเป็นไปได้ปะ ก็เลยแบบ ทำทุกอย่างเลยแต่ก็ เลยมาอัดบ่นกับเพื่อนๆไม่รู้จะได้เอาไปตัดปะนะเผื่อจะได้เอาไปตัดบางช่วงแล้วกัน ก็นะ ก็เดี๋ยวรอดูกันเนาะทุกคนถ้าใครตัดสินใจจะมาทำศัลยกรรมที่เกาหลีก็ ต้องพยายามแบบ มีกำลังใจเยอะๆอะ เพราะ คือตอนแรกอะ ดูศึกษาคลิปอื่นๆใช่ไหมก็จะเห็นคนที่เขาเหมือนแบบเฮ้ยมีอารมณ์แบบดาวหรือว่าแบบ คิดเยอะแล้วก็โอ๊ยเราไม่เป็นแบบนั้นหรอกแต่เฮ้ยพอมาเจอกับตัวเองจริงก็มีช่วงที่แบบเฮ้ยหน้าเราจะเป็นยังไงวะอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งก็ จะอดทนสู้ๆนะทุกคน ช่วงนี้ก็จะนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ แต่มันจะต้องออกมาดี ใช่ไหม ยิ้มไม่ได้ <laughs> แผลจะแตก โอเคทุกคนประเด็นคือว่าพรุ่งนี้จะตัดไหมแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกปวดข้างๆแผลตรงข้างจมูก ก็เลยมาถามว่า มัน ปกติไหมจะเกิดการ อักเสบหรือติดเชื้อหรือเปล่าซึ่ง ขออย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยตอนนี้ก็ นั่งรอพยาบาลอยู่ เดี๋ยว รู้กัน โอเคทุกคน และวันนี้ก็เป็นวันที่7แล้วครบรอบที่เราจะ ไปตัดไหม นะ วันนี้ก็เลยแต่งตัวมานิดนึงอ่ะ เพราะว่า แต่งในชุดคนไข้อ่ะ ก็ไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งตัวเลย แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเรานัดพี่แอนอ่ะ 11:30 แต่ตอนนี้ดีมกำลังจะเดิน ไปซื้อดอกไม้ให้พี่แอนหน่อย พี่แอนก็คือ consult ที่เขาดูแลดีมตลอดเลย เนี่ยเกือบ ระยะเวลาเนี่ยนานมากแล้ว เราอยู่กัน มาเกือบครึ่งเดือนแล้วเนาะ แล้วก็ต้องอยู่อีกครึ่งเดือน ก็เหมือนแม่คนหนึ่งละ แล้วก็รู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดพี่แอน เราก็เลยจะ ไปซื้อดอกไม้ ให้พี่แอนนี่หน่อย เซอร์ไพรส์ โอเคทุกคนตอนนี้ได้ดอกไม้ไปให้พี่แอนนี่แล้ว นี่ น่ารักมาก ก็ ไม่บอกราคาละกัน แต่ก็ น่ารัก ร้านอยู่ข้างในซอย ไม่รู้ว่าซอยอะไร ก็คือเดินตามแมปมาเรื่อยๆ Happy birthday
โอ้ยขอบคุณค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่
อีสวยอ่ะเข้ากับชุดเลย
ตั้งใจเลือกว่า
ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจเลือกมากเลยนะพี่แอน
ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีความสุขมากๆเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอให้รวยๆปังๆปังๆปังๆ
หันดอกไม้ออกจะได้สวยงาม คนให้
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ สุดท้ายก็ตัดใหม่เรียบร้อยแล้ว ที่ตาจมูก3จุด ตอนนี้ถ้ามองด้านข้างก็จะ จริงๆยังไม่ค่อยเห็นมากนะ ก็ถือว่ายังบวมอยู่แบบค่อนข้างเยอะอะ ถ้าทุกคนเห็นใช่ไหม คือต้องรอให้มันยุบมากกว่านี้ อันนี้ให้ดูด้านข้างก่อนแล้วกัน แต่ชอบปลายมากมันจะเหมือน มีแบบทิปเล็กๆอยู่ตรงที่ปลายจมูกอะ แล้วเดี๋ยวดูตอนยุบจะถ่ายอัปเดตตอนนี้ยิ่งถ่ายอัปเดตเรื่อยๆเลยตั้งแต่วันที่1จนถึงวันนี้เดี๋ยวจะถ่ายจนกว่าถึงวันที่ยุบทั้งหมด โอเค ฮัลโหลทุกคน วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ เรากำลังจะ ไปเจอเพื่อนอีกแล้ว จะบอกว่าทริปนี้มาเกาหลีอ่ะ ก็ไม่เหงานะ เจอเพื่อนเยอะมากเลยที่มาเกาหลีอ่ะอัปเดตหน้าไปด้วยเลย ทุกคนจะเห็นแล้วว่าตอนนี้ก็ยัง บวมค่อนข้างเยอะมากอยู่ โอเค โอเคทุกคนตอนนี้ดีมก็มาอัปเดตหน้าครบทั้งหมด2อาทิตย์นะครับหรือว่า14วันตอนนี้ก็ โดยรวมแล้วก็ดีขึ้น แต่ก็ยัง มีความรู้สึกว่ามันยังบวมอยู่ค่อนข้างเยอะมากแล้วก็จมูกยังบวมอยู่มากแต่ก็เริ่มเห็นเป็นทรงมากแล้ว ดูที่ตาสังเกตที่ตา <laughs> สังเกตที่ตาดีมก็ยังมีรอยช้ำอยู่นะก็มีแบบบริเวณที่ด้านล่างใต้ตาก็เหลืองๆเนาะแล้วก็ที่เปลือกตาก็ยังม่วงอยู่แล้วก็ชั้นตายังหนาอยู่เนาะ อาจจะบวมอีกสักพักหนึ่ง เลยส่วนหน้าก็เริ่มยุบลงแล้วเรียบร้อยเนาะถ้าดูจมูกจากทางด้านข้างก็เริ่มเป็นทรงมากขึ้นแต่ทางด้านหน้าเนี่ยถ้าสังเกตก็ยังมีความบวมอยู่เพราะว่า ตัวปลายจมูกของดีมเนี่ยใช้ หนังศีรษะมารองใช่ไหมแล้วก็ใช้กระดูกหลังหูด้วยกระดูกในโพรงจมูกด้วยมันก็เลยเหมือนแบบ ทำเยอะช่วงปลายจมูกก็เลยต้องใช้เวลาในการที่จะ recover ค่อนข้างเยอะกว่าจุดอื่นอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะลดได้ประมาณ 50% ดีว่านะ ต้องลงกว่านี้อีกแต่ตอนนี้ก็ครบ2อาทิตย์แล้วก็เลยถ่าย เก็บไว้อัปเดตให้ทุกคนดูพัฒนาการของ recover ของการทำตั้งแต่วันแรกจนถึงวัน ที่14เป็นยังไงบ้าง โอเค โอเคทุกคนวันนี้ก็วันสุดท้ายที่โซลแล้วกำลังจะเดินทางกลับเมืองไทย กลับไทยจะอัปเดต การเปลี่ยนแปลงหน้าเรื่อยๆว่าหลังจากนี้ไปอีกเดือนนึง2เดือนจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตอนนี้ถ้าดู ก็อาจจะยังรู้สึกว่าบวมอยู่คุณหมอบอกว่า เพิ่งจะลดไปแค่ 50% เราดูอีก 50% อันนี้ก็ถามว่าโอเคไหมก็โอเคในระดับหนึ่งแต่อยากเห็นผลลัพธ์สุดท้ายว่าหลังจากครบ1เดือน2เดือนลดเต็มที่แล้วเนี่ยหน้าสุดท้ายจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้เรื่อยๆ จริงๆแล้วดีมตั้งใจจะอัปเดตหน้าตัวเองเนี่ยใน EP ที่3แต่ตอนนี้ก็ดีมติดเชื้อ